ต้อโรูปยูทูบสวัสดีเพื่อนมือนี้โคสิมาถ่ายให้เบิ่งการก่อสร้างมินิไอเบิ่งนิีนี่เนาะเป็นบิ๊กซี เป็นเป็นห่างบิ๊กซีแล้วเนาะอยู่อยู่โครงข้างรกับอันนี้แหละไอเต็กมอเหานี่เนาะไอเต็กมอเขานี่แหละเนี่ยไอเต็กมอเหาเก่าเขาคืออยู่นี้เนานะอยู่ฝั่งขวาในโครงการปฏิคอสร้างนี่ยมันก่อสร้างเนงงี่ยอ,อยู่ทั้งภาคเบื้องซ้ายของของไอเต็กมอเลยค่ะอยู่เบื้องอ่าตอนนั้นมันไอเตกเก่าเนาะนี่เป็นโครงการปฏิปักษ์ ห่างตึกบิ๊กซีเลยแหละเนาะห่างบิ๊กซีเอาเขามาจะเด่นกันผลเจอว่เขาไปเบิงแต่ว่าแผนโครงการผลบริเขียนบอกว่าวันเดือนวันใดเดือนใดปีใดนเนาะงสำเร็จกับโอห๋ยวเอาไปเบิงนำ้นนนนงนำกันนะเนี่ยโปรเจกต์อ่านอ่านเบิงน้ำกันนะห่างบิ๊กซีโปรเจกต์ บิ๊กซ <progressing> ีไฮเปอร์นิวสตอร์ไอท็อกซ์ลาวเมนแมปพีลาวันี่อย่างนี้อ้าโอ้ยไปแปะได้แปะได้เด้อเดทสตาร์ทก็บบอกบอกเเดทคอมพลีทคอมพลีชันก็บบอกบอกเนาะ่าเออมือวันที่เท่าไรแล้วเพิ่นก็บบริวารนะก็บบริเขียนใส่ไม่ได้หมดเดทคอมพลีชันเดทสตาร์ทสตาร์ทตึกสตาร์ทอ่ไรก็บบอกบอเอาเบอร์เอาแล้วก็ขึ้นเชนเลยเนาะเอาเบอร์น้ำกันแล้วคุณสม่ายทำอีกคนหนึ่ง อันนี้มันเป็นมินิมินิบิ๊กซีนะเป็นห่างบิ๊กซีเลยทีมันจะเหีนนะ่ยบเนาะเนี่ยลังก่อสร้สางข้างในนะประมาณนี้แต่ว่านกา็ปฏิเียนบอกว่าเพื่อใดมันนั่นตาดมาไล้แต่ว่าโครงการข่อยก็ทายรูปให้เบิ่งแล้วประมาณนั้นเนาะประมาณนั้นหน้าตามันออกมาคนระับหลายคนยืถามมันอยู่ไซกับอยู่โครงการขามคนระับอ่าไอเต็กหม้อนี่แลหละนนะี่ะไอเต็กเก่าเฮานี่แหละเนาะ ป่าพงนงันป่าก็เป็นบึงทะหลวงอ่ะเอาถ่ายให้บึ่งอีกมันสร้างแล้วคอยกันซิว่าถ่ายบึ่งอีกบาทหนึ่งนะให้มาบึ่งอีกบาทหนึ่งปัดเวลามันสร้างสำเร็จเนาะอันนี้ให้ฮู้ส์คือว่าเพิ่นเริ่มมีโครงการก่อสร้างบิ๊กซนะีเนาะนี่ห่างบิ๊กซีนี่นแหละ ยังมีปานนึ่งนะบุเมนบิ๊กซีเลยนะเออบอุเมนมินิบิ๊กซีเลยเนะีย่ยเป็นหางบิ๊กซีเลยเนาะคืออยู่เพื่อนบ้านนั่นแหละเนาะก็จะเป็นอยู่ทางเพื่อนบ้านนั้นแหละมาลงทุงนเนาะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปใน,ะมนเมนอา่าการก่อสร้างเซเว่นอีเลฟเว่นข้งระบิดอยู่ในลาวหรือแถววัดไตเนาะคลิปต่อไปเนาะฝป่ามะเพืองสวยติดตามขับชมได้เนาะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าไป